ผมตื่นมายามเช้าๆครับ ก่อนไปทำงานนะครับ มาย่างเลาะ บ้านเลาะรั้วบ้านนะครับ เบิ่งต้นไม้ต้นไหลนะครับเนาะ ผมปลูกบักกล้วยน้ำว้าใส่กับบักพร้าวน้ำหอมนะครับ เราก็ได้กินบักกล้วย บักพร้าวน้ำหอมก็ระยะยาวนะครับ มีแก้วมังกรนะครับ แก้วมังกรก็ล่อ เก็บไปละล็อตหนึ่งครับ เดี๋ยวนี้มันออกอีกล็อตหนึ่งนะครับ กำลังปลงยอดนะครับ ในรั้วบ้านนี่ก็จะมีอาหารการกินนะครับ หลายคนเพิ่นถามว่าเอาแนวกินมาแต่ไสเอาผักมาแต่ไสก็มาจากรั้วนี่แหละครับ นะครับ นี่มะพร้าวน้ำหอมนะครับเนาะ หัวข้างบ้านหัวกินได้นะครับ เบิ่งครับพี่น้อง เขียวกะจีรอบข้างก็เป็นหญ้าให้วัวนะครับ ตัวนี้นะครับ เบิ่ง นี่มีแต่ผักแต่ละนะครับ ข้างรั้วข้างบ้านครับ โครงการเฮ็ดรั้วกินได้ครับ เจ้าของมักแนวนี้นะครับ ตัวนี้ก็กล้วยกำลังออกปีไอ้กำลังออกหน่วยนะครับ เครือหนึ่งเครือ นะครับนี่ขยายไปรั้วบ้าน ปลูกพืชผสมผสานครับปนกันไป นี่ครับ เก็บผักเก็บหญ้า เอาในสวนในหัวในสวนนะครับ นี่มะละกอนะครับ มีหลายอย่างครับพี่น้องมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ขยาย นะครับบักพร้าวนี้แนะนำว่า ควรจะปลูกหกเมตรนะครับ แต่ว่าผมปลูกชิดอยู่ เดี๋ยวผมสิบอนต้นออกนะครับ ขอให้มันใหญ่ก่อนนะครับ นี่ครับวิธีเกษตร อ่าบักบวบไอ้บักทั่ว บ่ได้ขึ้นเองเด้อครับ นะครับ ปลูกขึ้นมาแล้วก็หาไม้ให้มันเลื้อยใส่นะครับเนาะ นี่ครับ เอาไม้ไผ่เศษๆมาเฮ็ด เป็นที่ปลูกผักขะแยงนะครับ ปลูกแนวนี้นะครับ ครับผมนี่ครับ ตอนนี้ก็มี กล้วยมีฟักทอง มีบักพริก นะครับ แล้วก็มีใบต้นมะกรูด นะครับ มีหอมนี่ตัวนี้ปลูกกล้วย น้ำว้าผสมกล้วย กล้วยหอมทองนะครับ ตัวนี้ นะครับนี่ครับ วิธีเกษตรบ้านๆครับ อาหารการกินริมรั้ว เดี๋ยวปีหน้าสิเฮ็ดโครงการท้องนาไอ้คันนาทองคำนะครับ สิปลูกแนวอยู่แนวกินบักพร้าวนี่บ่จำเป็นต้องยกร่องสูงนะครับ ผมทดลองแล้ว เราเอาแบบร่องต่ำนะครับ ตัวนี้ นะครับ มันก็จะขึ้นแนวนี้ นะครับ เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน นะครับฝรั่งกิมจูก็ปลูกแซม นะครับ เดี๋ยวผม ชำฝรั่งกิมจูได้อีกผมจะเอามาลงในแถวยาว ข้างรั้วนะครับ ผมปลูกของพยายามให้ห่างไม้ใหญ่เนี่ยห่างจากรั้วประมาณ เมตรถึงสองเมตรนะครับ นี่ครับแก้วมังกร กำลังขึ้นครับ นะครับ โครงการรั้วกินได้กำลังจะเห็นผลแล้วครับเนี่ยฟาวน้ำหอมครับ ตัวนี้ นี่ครับตัวนี้หลังบ้านนะครับ พืชสีเขียวนะครับเนาะ เอาปลูกเน้นของอยู่ของกินเดี๋ยวขยายแก้วมังกรเพิ่มเดี๋ยวก็ปลูกปุ๊บติดปั๊บเอาหาหลักใส่ นะครับเนาะ ครับวิธีเกษตรบ้านๆนะครับเบิ่งครับมันข้างบ้าน นะครับนี่ความสุข เพราะฉะนั้นถ้าเฮ็ดเกษตรต้องลงมือทำนะครับถ้าเรา เว้าซื่อๆเราบ่เฮ็ดก็มันก็บ่ได้เกิดหยังนะครับ กล้วยกำลังทยอยออกนะครับ สิเร่งอยากให้กล้วยออกอาทิตย์ละ สองสามเครือนะครับต่อต่อเนื่องต่อเนื่องไป นะครับหาอยู่หากินตามหวังแก่ อยู่ให้ง่ายครับเพื่อลดค่าใช้จ่ายนะครับ อ่าตัวนี้แก้วมังกรครับ ลูกหลานพี่น้องได้กินบอกว่าโอ้แก้วมังกรแซ่บหลายนะครับ วิธีการสังเกตแก้วมังกรที่หน่วยใหญ่ให้เบิ่งดอกช่อนะครับถ้าช่อมัน ช่อมันทางตอนหมากดอกก็จะใหญ่มันก็จะเฮ็ดให้หน่วยใหญ่นะครับ เบิ่งง่ายๆผมใส่ฝุ่นนะครับ ใส่ขี้ฝุ่น นะครับใส่ขี้ฝุ่นขี้งัว ใส่น้อขี้งัวมันละลายเบิดแล้วบ่ นะครับเนี่ยก็จะพยายามใส่ฝุ่นแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นอ้อยสุพรรณห้าศูนย์นะครับได้จากช่างนิติจากสารคามเพิ่นฝากมาให้เพิ่นอบรมกรรมการนำสมัยผมอยู่มุกดาหาร นะครับเนาะ นี่ครับมีแต่อาหารการกินทั้งนั้นครับผม จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเด้อ กดแชร์ให้นำกดรูปหัวใจกดกระดิ่งนะครับพอได้เป็นกำลังใจ ให้ คีอะไรนะคีครีเอเตอร์บอก ให้ได้เฮ็ด คลิป ที่ได้ประโยชน์ได้ความรู้ให้พ่อแม่พี่น้องเราได้เบิ่งนะครับ ได้เรียนรู้ได้ศึกษาไปนำกันจั่งใดก็ จุดประสงค์หลักก็เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับเรา จะเฮ็ดให้มันตอบโจทย์เรื่องนี้นะครับ อ่าบ่ต้องไปสอนไผ นะครับเราต้องเฮ็ดเอง เฮ็ดจน เราพออยู่พอกินนะครับต่อไปเงินก็สิมาหาเราเองนะครับ เพราะนั้นฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกดรูปหัวใจกด นะครับกดดาวให้เป็นกำลังใจในการ สร้างสรรค์คลิปดีๆให้พี่ให้น้องเราไปเบิ่งด้วยครับ ครับผมสวัสดีครับ